ความหมายของการจัดดอกไม้ คือการมอบชีวิตให้กับดอกไม้ นั่นแปลว่าเรากำลังทำให้ความตายดูงดงามนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
มีคนพบศพดรอนุสรณ์เอื้อเทพา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่ฉันเชิญทุกคนมาในคืนนี้ ก็เพื่อบอกให้ทราบว่าใครเป็นคนฆ่า ทุกคนเราเกี่ยวข้องกันทั้งหมดค่ะ ใครจะไปคิดว่าดอกไม้จะกลายเป็นพยานปากสำคัญ ในคดีฆาตกรรมครั้งนี้ คนตายพูดไม่ได้ แต่ดอกไม้ไม่เคยโกหก ทั้งดอกไม้ประจำตระกูล ชุดภาพจุดเกิดเหตุ หรือแผนผังตระกูล พาคุณวิเคราะห์ความสัมพันธ์ พร้อมจดจำหน้าผู้ต้องสงสัย หวังว่าทุกคนจะใช้สัญชาตญาณสืบอย่างสุดความสามารถ แล้วมาเปิดโปงฆาตกรตัวจริง ในคดีดาหลาบุปผาฆาตกรรม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ Netflix